สวัสดีครับทุกท่านครับ พาทุกท่านมาชมนะครับ ลูกหม่อนนะครับผมหม่อนเบอรี่นะครับผมนะครับ กำลัง เริ่มแก่เริ่มสุกกันเลยทีเดียวนะครับผม ลูกดกมากแล้วครับปีนี้ ดูนะครับ ทุกกิ่งก้าน ลูกดกมากเลยนะครับผมปีนี้ครับ มาถ่ายผู้เพื่อนชมนะครับผมนะ ลูกหม่อนเบอรี่นะครับ ลูกสีดำนี่คือสุกแล้ว แก่จัดนะครับผมนะ นี่นะครับแก่จัดจะเป็นสี ดำนะครับผมนะ สีแดงเข้มออกดำนะครับ หวานมากเลยครับผม ถ่ายไปกินมาไปเลยนะครับผมครับ หวานมากครับ นะครับลูกดกมากครับทุกกิ่งนะครับ ด้านบนก็นะครับ เต็มทุกกิ่งนะครับผมครับ เก็บภาพไม่ได้หมดทั้งต้นเนาะ ดกมากครับผมปีนี้ คลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ